มาติดตามอินทผลัม สวนอุ่นรัก <coughs> เป็นบรรยากาศครับมันโอ้ย อย่างสวย ล็อตแรก กำลังจะออกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 1
ที่4
4 พฤษภาคมนะครับ
ที่4
มาติดตาม อีกหนึ่งคลิป อันนี้เขาติดเก็บตอนไหนนะ
วันที่15สิฮอดนี่
15
แม่น15นี่คือตัดได้
แต่เพิ่นได้ออกจากสวนแล้ว
แม่น ชุดนี้มัน มีบ่หลาย
ครับ
มันมีแค่60โล
60 โล
ชุดแรกแม่น
กำลังจะได้แล้ว
บัดนี้ก็ ต่อไปตัดชุดนี้แล้วก็ ชุดสองนี่ก็ยาวเลยวันพุ่นละ กันยา
กันยา
จังสิได้อีก
กันยานี่เขาสิมีผลผลิตออกเลยมั้ยครับ
แม่นออกหมดเลย กันยาเป็นต้นไป
โอ้อันนี้คือพันธุ์ บาฮีเนื้อเยื่อ
บา เนื้อเยื่อ
สุดยอดเลยแล้ววัน ตอนแรกนี่มีคนจองหลายไป
ก็ คันสิให้เขาเจ้าก็หมดแล้ว
บ่
<laughs> หมู่มาจองไว้บักหลายก็มีแต่ว่า คอยปันกันแบ่งกัน แบ่งกันไปกิน
ให้มันซิมได้ไปครับนี่
ชิมได้แล้ว
สักหนึ่งลูก ปั๊บ
ลูกใหญ่เลย <laughs> ชิม มันมีรสหวานไป
หวาน แต่อีกจังน้อยนี่ครับ
45ละ
กันบ่
แม่น15นี่ฉ่ำกว่านี้
แม่งครับไม่ฉ่ำกว่านี้
แม่นวันที่15ว่ามันสิ
นี่บรรยากาศครับ ที่แรกเปิดไว้หลายแล้ว ฝนมาเลยครับ
แม่นฝนลิ้น ฝนลิ้นแดดฝนลิ้นเลยลงมาปิด
มันถึงฝนมาเลยวะ
บ่ช่วงนี้เขาบ่ให้ถืกฝนช่วงนี้ ช่วงรอสิสุกนี่
เขาบอกครับ
แม่นก็นั่นเขาวงทั้งห่อกระดาษทั้งห่อนี่
ที่
แต่ถืกแดดบ่เป็นหยัง ฝนนี่กับน้ำกับพวกฝนนี่พยายามหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงเลย
แม่นแต่ว่าหน่วยซ้ำหน่วยหมู่นี่บ่เป็นหยังนี่ ซ้ำหน่วยน้อย
ต้นเดียวกันแต่ว่าคนละรุ่นกันมา
แม่นคนละรุ่น
โอเค
ต้นเดียวกันคนละรุ่น
คนละเครือกันมันเถอะ
คนละมือสมคนละมือ
ผสมคนละมือ
แม่น สมคนละเดือนซ้ำอันนี้มันเป็นเดือนมีนาอันนี้สมธันวา
ครับ
สมมีนาสมมีนานี่มันสิยับออกมา
แสดงว่าผลผลิตเท่ากับก็ค่อยไหลออก
แม่นค่อย เริ่มพุ่นละออกอีหลีคือ หมดคือพวกเดือน กันยา
ครับ
เดือนกันยา
หวานดีเนาะ แซ่บครับ กินเพลินเลยล่ะ
หวานมันกรอบ
แม่นแม่นแม่น
มีสามรสชาติ
แม่นนี่ดิ หวานมันกรอบ
แม่น มีสามรสชาติ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเยื่อเนาะ เนื้อเยื่อนี่มันตายโตของมันอยู่แล้ว รสชาติ
แซ่บ เฮ็ดจั่งใดก็คือต้นแม่ละ
แม่น เฮ็ดจั่งใดก็คือแซ่บ
อันนี้
อันนี้ 2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
แม่น นี่ 2 เดือนครึ่ง
โอ้ กำลังงาม อันนี้คือผลจากที่เฮาตัดแต่งกิ่งในคลิปที่แล้ว
เออ ขนาดแม่น
แม่นบ่ ว่าให้มันได้มีช่องออก
แม่น มีช่องออก เดี๋ยวมันยัง นี่ก็ยังช่องยังหนาอีกอยู่เด้นี่
ก็ยังหนาอยู่
เออ แต่ว่าหังเอาซ้ำนี่อยู่ คันพอออกก็ออกได้อยู่นี่
เสียดายมันต่อ
แต่ว่ามันใหญ่แล้วเนาะ <laughs> มันใหญ่แล้วนี่ นี่ เนี่ยรุ่นเดือนกันยา
กันยา
กันยาคือออกได้เบิดล่ะ ออกได้หมดเลย
คือเต็มสวนเฮานี่แหละ
แม่น ออกหมด ได้หมดเลย อันนี้มันเกิดช่วงแรกนี่ เพราะว่าปีนี้มันมีหลายชุด
ครับ
ปีนี้มันออกหลายชุด บ่คือปีกายเด้ ปีที่แล้วมันออกชุดเดียวพึบเลย
แบบว่าเต็มไปหมดเลย
แม่น มันเลยได้ออกเดือนเดียวไปหมดเลย อันนี้มันมี ปีนี้มันออกสองชุด
เกิดจากความตั้งใจเฮาหรือว่า
บ่แม่น บ่แม่น เกิดจากไอ้ธรรมชาติของมันล่ะ
เหรอ
ธรรมชาติของอากาศของพวก
นึกว่าเฮาแบบควบคุมในการออกได้
บ่ได้ควบคุม <laughs> ผู้ใดสิบ่อยากให้มันออก <laughs> แม่นบ่
แม่นครับ อันนี้โลจักบาทครับ
อันนี้โล
ที่เขาจะขายเนี่ย
350
350
แม่น
ยังยืนพื้นอยู่ที่ราคานี้อยู่
แม่น ราคาเก่า
มันก็แซ่บสมคำนั่นล่ะวะ
แม่น
ก็สิได้มาเป็นโลหนึ่งนี่ มันก็บ่แม่นว่า
โอ้
สิปลูกง่ายๆคืออันอื่นเนาะ
แม่น
ก็สิได้คั่วเอา
ได้ประคบประหงมแหน่อยู่ พวกห่อพวกหมู่นี่ล่ะ
ครับ
ต้องห่อ ต้องคัดลูก ทั้งคัดลูก ทั้งห่อ ทั้งห่อก็บ่แม่นห่อชั้นเดียวเด้อ ต้องห่อกันแมลงพร้อม
สิว่าปลูกทีหนึ่งแล้วได้นั่นเลย มันก็บ่แม่นนะ มันก็ได้
บ่
ได้เสีย ได้อยู่กับมันหลาย
มันธรรมดา
ได้ใช้เวลาอยู่กับมันหลาย
แม่น กันเฮา มันก็ได้ดี กันเฮาก็เฮ็ดดี มันก็ออกมาดี เพราะว่ากระดาษนี่เพื่อกัน อันนี้กันแมลงนี่
ครับ
ผ้าสแลม ผ้านี่กันแมลงผ้าตะข่าย
กันแมลง ครับ
บัดนี้เฮามาห่อกระดาษนี่คือกันฝน
กันฝนอีก
แม่น กันฝน ห่อสองชั้น
นี่ก็ใส่ต้นทุนกับอันนี้แหละติ
แม่น
โอ้ มันเหลือง มันเหลือง มันบ่แม่นเหลือง แต่อันนี้มันเหลืองฮอดอันปลาย
เหลืองไปฮอดพุ้นแล้ว
แสดงว่าเฮาก็สังเกตได้เลยแม่นบ่
เออ เหลืองฮอดจั่น ฮอดเส้น ฮอดนี่ล่ะ สายมันนี่ มันก็สิเหลืองไปหมดคือกัน
ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ เฮาได้ส่งทางไปรษณีย์บ่ครับ
ส่ง
ส่งอยู่บ่ครับ
แม่น ส่ง
เบอร์โทรทั้งติดต่อทั้งเงินส่วนเฮานี่เบอร์หยัง
เบอร์ 080
ครับ
416
ครับ
6816
ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น
ครับ
ให้ใต้คลิปนำนะครับ มื้อนี้ยามแลงก็พามาชมบรรยากาศสวน โอ้ ทั้งหมดเขาปลูกจักต้นครับ
อยู่นี่มัน 27 ต้น
27 ต้น
แม่น 27 ต้น
เขาปลูกมาจักปีแล้วครับเนี่ย
ปีที่นี่ ปีที่ 4
ปีที่ 4 แล้ว
แม่น ปีที่
เก็บผลผลิตได้จักปีแล้ว
4 ปีนี่ล่ะ
แต่ขายมา
ปีนี้ปีที่ 4
แต่ขาย
ขายมาแล้ว 3 ปีแล้ว
อ๋อ ขาย 3 ปี
แต่ว่ามันมีอยู่ 2 ปี ปีกายกับปีนี้น่ะมันออกหลาย แต่ว่าปีแรกมันก็บ่ทันออกหลายดอก
ปลูกจักปีได้เก็บขายเลยนี่ครับ
3 ปี ปลูก 3 ปีมันสิออกลูก
3 ปีออกลูก
แม่น 3 ปีออกลูก คือบ้านนี้เฮาปลูกได้แล้ว ต่อไปก็คันมันออกแล้วภายใน 3 ปีเนาะ ปลูกไปภายใน 3 ปีนี่มันสิออกลูก
ครับ
บัดนี้นอกจากหั้นเฮาก็เก็บผลผลิตตลอดไป
ไปเรื่อยๆ เลย
ไปเรื่อยๆ เลย
ฮู้ว่ามันมีอายุเท่าใดนี่
อายุนี่ตามที่ฮู้จักมานี่
ครับ
เป็นร้อยๆ ปีพู้นแล้ว
เป็นร้อยปี
คันเฮาหดน้ำเฮาใส่ให้อาหารมันไปเรื่อยๆ
คันเฮาอยู่กับมันได้ล่ะติ
เออ เฮาให้อาหารไปเรื่อย
ครับ
บำรุงมันไปเรื่อย มันก็สิอยู่ได้ไปตลอดเลย จนว่าเฮาขี้คร้าน โอ้ย บ่เฮ็ดแล้วดอก
<laughs> เอา ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์ม มาเยี่ยมชมสวนนะครับ มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปคู่กันกับอินทผลัมงามๆ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดให้ถ่ายรูปคู่นะครับ เดี๋ยวอีกใกล้ๆ นี่ล่ะ กลับมาได้ครับ ที่บ้านป่าเมาเหนือ
ป่าเมาเหนือ
อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด
ตำบลเมืองเปือย
ตำบลเมืองเปือยนี่ เฮาอยู่ตำบลเมืองเปือยนะครับเด้อ หรือเข้าไปดูที่เพจอันอุ่นรัก
ว่าสวนอุ่นรักอินทผลัมร้อยเอ็ด
สวนอุ่นรักอินทผลัมร้อยเอ็ด
เออ มันก็สิมาฮอดหน้าบ้านมับ
อันเช็คอินได้เลยบ่
แม่น
อ๋อ เขามีจุดอันหม่อง GPS แล้ว
แม่น
ให้กดเอาเลย
แม่น
สวนอุ่นรักอินทผลัมร้อยเอ็ด
แม่น มันสิ GPS มันก็สิมาฮอดหน้าบ้านมับ
พามานี่ละติ
แม่น ฮอดเฮือนเลย ฮอดเฮือนเลยว่า
ฮอดเฮือนเลย
เออ
บัดนี้เฮาก็ปลูกดอกกระเจียวไว้ให้แซมแม่น้ำมันครับ
ปทุม ดอกปทุมมาศ
ดอกอิหยังกะ ปทุมมาศ
แม่น
คุณนึกว่าดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวอยู่ทางพุ้น
โอเค อันนี้เฮากินได้ป่ะครับเนี่ย
บ่ มันเป็นดอกไม้
โอ้ ดอกไม้สวยงามซื่อๆ
แม่น ดอกไม้สวยงาม
ก็นึกว่าเป็นดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวอยู่ฝั่งพุ้น อันนี้มันเป็นดอกไม้สวยงาม
พู้นครับ เราก็ปลูกไว้นะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเบิ่ง ก็นี่ก็เราลองมาติดต่อมาเบิ่งนะครับเด้อ
ผักแว่นก็งาม
ผักแว่น
แม่น นี่ผักแว่น
มันขึ้นเองมันวะนี่
แม่น มันเกิดเอง
มีฮอดผักแว่น นี่
ผักแว่น
เอา ผู้ใดอยากถ่ายรูปพรีเวดดิ้งผมว่าก็คือเด้นี่เนาะ สวนนี่สิเนี่ย เข้าท่างามดีครับ จากคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม